สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ชีวิตสุขสันต์ สังคมสดใส อี พี ที่สองเป็นตอนจบครับ ทุกท่านครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้นำขั้นตอนที่หนึ่งมาแบ่งปันแล้ว วันนี้เข้าสู่ขั้นตอนที่สองและขั้นตอนที่สามกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่สองคือ สร้างวันดีๆให้กับตนเอง มีห้าวิธีการครับ หนึ่ง เริ่มวันใหม่ด้วยการคิดถึงสิ่งดีๆสักห้าอย่าง ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ สอง หาความสนุกในแต่ละวัน นั่นก็คือมีแง่คิดและมุมมอง สาม ฝึกนิสัยรักสุขภาพ อันนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่ง สี่ ปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมด้วยความคิดของเรานี่แหละครับ ห้า หาเวลาพักผ่อนช่วงเย็น อย่าคล่ำเคร่งจนเกินควร ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สามครับ ปรึกษาบุคคลภายนอก มีห้าขั้นตอนเช่นเดียวกัน มีห้าหัวข้อแนะนำ หนึ่งครับ พบผู้ที่เราให้ความเคารพนับถือ บุคคลแบบนี้ลักษณะแบบนี้ท่านจะมีจิตที่เมตตา ท่านจะมีเรื่องราวดีๆที่จะมาพูดคุยสนทนาและให้คำแนะนำ สอง ตัดสินใจเข้าพบสักครั้ง เพื่อขอคำแนะนำและแลกเปลี่ยน สาม อธิบายความรู้สึกในแง่ลบให้ผู้ที่เราเคารพนับถือนั้นฟัง พร้อมขอคำแนะนำและคำปรึกษา สี่ นัดพบเพิ่มเติมถ้าจำเป็น ในกรณีนี้เราก็ต้องให้เกียรติให้ความไว้วางใจและความเกรงใจกับบุคคลคุณภาพที่เราให้ความเคารพนับถือด้วยนะครับ ห้า บริหารความคิด ควบคุมจิตใจ ปล่อยวางให้ได้ ทำใจให้มั่นคง หากเราทำได้ดังนี้ ชีวิตของเรานั้นจะมีแต่ความสุข คำว่าสุขสันต์ไม่ไกลเกินเอื้อม และส่งผลต่อสังคมที่เราอยู่นั้นก็เกิดการสดใสขึ้นมาอีกด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นการที่เราดูแลตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งใส่ใจคนที่คบ ดูแลความคิดเชิงลบให้อยู่หมัด นี่คือเรื่องราวดีๆที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC นำมาส่งมอบ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต พิชิตความคิดเชิงลบให้ราบคาบ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ